สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังหวยออกก็มี FC ท่านใดนะคะ ถูกหวยมีโชคมีลาภกันบ้างหรือเปล่าเนาะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ส่วน FC ท่านใดถ้าพลาดไปก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นเรามาเก็งกันใหม่ค่ะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ได้ทำการสรุปไว้ให้นะคะ ว่ามีสำนักอะไรกันบ้างที่ให้เข้าในงวดนี้ เพื่อใช้ไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 กันก่อนนะคะ รางวัลที่ 1 331 583 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 42 สำนักแรกค่ะที่ให้เข้านะคะ ก็จะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชค แนวทางงวดนี้ให้มา 6 ตัวนะคะ ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ 3883 นั่นเอง แอดก็ขอบคุณของคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของแม่จำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ อันนี้ก็เข้าไปเหมือนกันนะคะสำหรับ 3883 เนาะ แอดก็ขอบคุณของแม่จำเนียนด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของกุยสระกราวนะคะ อันนี้ก็เข้าไปอีกแล้วเนาะ เขาให้ 38 มาสลากออก 83 สำหรับเลขบน เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของกุยสระกราวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดวินะคะ คู่โต๊ดบน ก็เข้าไปอยู่สำหรับเลข 83 เนาะ ส่วนเลขเด่นล่างก็เข้าไปนะคะสำหรับเลข 2 แต่ตัวเจาะก็ไม่เข้านะคะ ก็เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของแอดวิด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ อันนี้ก็เข้าไป3ตัวกลับนะคะ เขาให้358มา สลากออก583 2ตัว3883อันนี้ก็เข้าไปอยู่เหมือนกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขเจาะใจลุงหวังด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยมนะคะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับเลข42เลขล่าง ส่วนเลขเด่นก็เข้าอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเลข3883แอดก็ขอบคุณของเลขประชานิยมด้วยนะคะ สำนักต่อมาจะเป็นของนิตยสารขวัญใจรวยไวค่ะ อันนี้ก็เข้าตัวกลับเช่นเดียวกันนะคะ เขาให้38สลากออก83ตัวเลขก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวถ้างวดหน้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้ แอดก็ขอบคุณของขวัญใจรวยไวด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแอดนานาค่ะ ล่างชุดเต็มของเขา อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ42นะคะ ตรงๆเลยเลขล่าง แล้วก็38อันนี้ก็ไปออกเลขบนด้วยตัวกลับนะคะ ก็เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของแอดนานาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดี อันนี้ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ เลขล่างสำหรับ42ตรงๆเลยเนาะ ยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดปรีชากันเลยค่ะ อันนี้ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเลข38เนาะสลากออก83เลขบน แอดก็ขอบคุณของแอดปรีชาด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของทิศท่าตะโกค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะ เขาให้38มาสลากก็ออก83แอดก็ขอบคุณของทิศท่าตะโกด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนโคราชเด็กปั่นจักรยานกันเลยค่ะ จะเป็นตัวเจาะของเขา อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับเช่นเดียวกันนะคะ3883แอดก็ขอบคุณของข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของยายแลนะคะ กลุ่ม หวยไทยเลยนะคะ ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลขบนคือ 83 เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้ใหม่นะคะ กับของยายแล แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นของณภัทรแจ่มจรัสศรีนะคะ เขาให้ 538 มาสลากก็ออก 583 นะคะ ตัวกลับเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณของณภัทรแจ่มจรัสศรีด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแมงปอค่ะนะคะ เป็น หวยของเขาก็เข้าไปชุด 3 ตัวตรงเลยนะคะ เขาให้ 583 มาก็เข้าตรงๆเลย ส่วนเลขล่างก็เข้าประทานโทษค่ะ เลขบน 83 ก็เข้าเช่นเดียวกัน เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของหวยแมงปอด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์พีนะคะ อันนี้ก็เข้าไปเช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับเลข 83 เลขบน แอดก็ขอบคุณของอาจารย์พีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของผังเลขเด็ดนะคะ ก็เข้าไปตัวกลับค่ะ เขาให้ 38 สลากออก 83 เลขเด่น 2442 ก็เข้าไปด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแม่จำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ 10 เลขขายดีของเขาก็เข้าไปเช่นเดียวกันสำหรับ 83 เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของน้าอ้วนค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะ เลขบนสำหรับ 3883 เช่นเดียวกัน แอดก็ขอบคุณของน้าอ้วนด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของมิสเตอร์บอลค่ะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ 83 เลขบนนะคะ ก็เข้าดีเดินดีต่อเนื่องเลยของมิสเตอร์บอล เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะต้องการข้อมูลสำนักไหนค่ะ ก็เมนไว้เนิ่นๆได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ